สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ nana สาระจะมาแนะนำเรื่องของการสร้างเกียรติบัตรจาก Microsoft Word นะครับ โดยที่โจทย์วันนี้ครับผมจะทำเป็นลักษณะที่ว่าออกแบบนะครับเกียรติบัตรเพียงแค่ใบเดียวจากใน Word นะครับ แต่สามารถพิมพ์เกียรติบัตรเนี่ยออกมาได้จำนวนเยอะซึ่งนะครับจำนวนเยอะตัวนี้รายชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ รายชื่อนามสกุลของคนที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยไม่ซ้ำกัน และก็เลขเกียรติบัตรไม่ซ้ำกัน อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือใบเดียวนะครับ ใบที่หนึ่ง ผมกด อลองแสดงตัวอย่างมาดูนะครับ อย่างนี้ แล้วจากนั้นผมลองเลื่อนดูนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ รายชื่อไม่ซ้ำกัน รวมไปถึงเลขเกียรติบัตรตัวนี้ด้วยก็ไม่ซ้ำกันนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้อ่ะทีนี้มาดูวิธีการทำครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะลองสร้างใหม่ให้กับพวกคุณดูนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะต้องเตรียมก็คือเตรียมไฟล์อยู่สองไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์แรกก็คือเรื่องของพื้นหลังนะครับ ไฟล์พื้นหลังของเอกสารนะครับ ตัวนี้นะครับของตัวเกียรติบัตรตัวนี้ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตใช้โลโก้ของสพฐนะครับ โดยที่ผมจะเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนเลย อันดับแรก เปิดขึ้นมานะครับ โดยที่วันนี้ผมจะยังใช้นะครับในเรื่องของ Office สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งเครื่องผมเป็นเวอร์ชันนี้ ใครที่ใช้เวอร์ชันอื่น เครื่องมือก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปมากมายนะครับ อันดับแรกครับ ผมจะทำการนะครับกลับกระดาษตัวนี้ให้เป็นแนวนอนซะนะครับ ผมก็จะมาที่ในส่วนของเค้าโครงนะครับ แล้วผมก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นแนวนอนซะ อ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ โดยตัวแรกนะครับ ผมจะขออนุญาตสมมุติขึ้นมานะครับ ก็คือโรงเรียนบ้านม่วงวิทยานะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอขยายตัวอักษรหน่อยนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบตัวอักษรนะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบน ผมจะใส่เลขที่เกียรติบัตรนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ผมก็จะเว้นไว้หน่อยนึงเพื่อเติมเลขที่เกียรติบัตรนะครับ แล้วผมก็ใส่นะครับพศของเลขเกียรติบัตรตัวนี้ไปนะครับ อ่าแล้วผมก็จะย่อให้มันเล็กลงหน่อย อ่าอย่างนี้นะครับผมก็ทำการปรับพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับใส่ลงไป อ่าทีนี้ครับจากนั้นนะครับผมก็จะมาพิมพ์ข้อความข้างล่างครับว่าขอมอบเกียรติบัตรนะครับฉบับนี้เพื่อแสดงว่าอะไรนะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับจากนั้นผมก็จะเว้นว่างไว้หน่อยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับอของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะใส่ข้อความนะครับว่าเขาได้เข้าร่วมอบรมอะไร จากนั้นนะครับผมก็จะทำการย่อตัวอักษรให้เล็กลงหน่อย รวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะครับผมจะย่อให้มันเล็กหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่วันที่นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะเว้นว่างหน่อยนึงเพื่อให้ผู้อำนวยการได้เซ็นชื่อนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ผมจะใส่เข้ามาก็คือเรื่องของโลโก้ครับผมจะใส่ตรงข้างบนตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ผมขอขยับลงมาหน่อยนึงเพื่อที่จะว่าจะได้มีพื้นที่ในการใส่โลโก้นะครับ ผมก็มาที่เมนูแทรกนะครับหรือว่าเมนู Insert นะครับแล้วก็เลือกไปที่รูปภาพ แล้วจากนั้นนะครับผมก็หานะครับในส่วนไฟล์รูปภาพที่ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือโลโก้ตัวนี้นะครับ ปุ๊บแล้วผมก็ทำการย่อให้เล็กลงหน่อยหนึ่ง และจัดให้อยู่นะครับ เรื่องของข้างหน้าข้อความซะนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้จัดรูปแบบได้ง่ายนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับจากนั้นผมทำการนะครับใส่พื้นหลังตัวเกียรติบัตรเข้ามานะครับโดยที่ผมไปที่เมนูแทรกอีกเหมือนเดิมแล้วใช้ เมนูรูปภาพนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพแล้วก็เลือกปุ่มแทรกเข้ามา จากนั้นนะครับผมจะทำการปรับตำแหน่งของอรูปภาพตัวนี้นะครับให้ไปอยู่ข้างหลังข้อความนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่บดบังตัวอักษรหรือว่าตัวหนังสือของพวกเรานะครับแล้วทำการขยาย ให้เต็มกรอบ ของ เอ สี่ ตัวนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการจัดตำแหน่งซะ อ่าเราก็จะได้ตัวอย่างเกียรติบัตรประมาณอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นผมจะทำการนะครับ สร้างชื่อนะครับ สร้างชื่อของผู้เข้าร่วมอบรม รวมไปถึงนะครับ เลขที่เกียรติบัตรตัวนี้นะครับ จาก Excel นะครับ เราจะดึงข้อมูลจาก Excel เข้ามาใส่นะครับ โดยที่ เราจะออกแบบตัวนี้ครับ ตัวเกียรติบัตรตัวนี้เพียงแค่หน้าเดียวแค่นั้นแหละนะครับ อันนี้ผมขอเอาชื่อผู้อำนวยการขยับลงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะย่อให้เล็กลงหน่อยหนึ่ง อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูวิธีการพิมพ์นะครับ วิธีการพิมพ์ชื่อนามสกุลของผู้เข้าร่วมอบรม ผมจะใช้ในส่วนของ Excel นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เปิด Excel ขึ้นมา ช่องแรกนะครับ ช่องแรกผมจะใช้เลขที่เกียรติบัตรนะครับ ผมจะพิมพ์ไปอย่างนี้นะครับ ช่องที่สองนะครับ ผมก็จะใช้คำนำหน้าครับ ของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ชื่อนะครับ ช่องที่สามนะครับ และช่องสุดท้ายครับ ผมจะใส่เป็นสกุลของผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ ในส่วนของคำนำหน้านะครับ ก็มีเพียงแค่นาย นาง นางสาว อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการแบบ list รายการนะครับ ก็คือเลือกรายการขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะมาที่เมนูข้อมูลนะครับ เลือกนะครับ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ตรงนี้ แล้วผมก็จะเลือกการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเมนูตรงนี้นะครับ และก็มาที่การตั้งค่าครับ ค่าใดๆตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นรายการนะครับ และผมก็จะใส่ลงไปว่ามีนายนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลูกน้ำครับ นางสาวนะครับ แล้วก็นาง นะครับ ผมจะใช้ในลักษณะเพียงแค่ คำนำหน้าสามตัวก็พอนะครับ ปุ๊บนะครับ คลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ มีให้เลือกแล้ว แล้วผมก็จะเลื่อนลงมานะครับ ใช้วันนี้ผมจะใช้เพียงแค่ห้าคนแล้วกันนะครับ ปุ๊บนะครับตัวนี้ผมกำหนดไปก่อนเลยนะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนเลขที่เกียรติบัตรครับ ผมจะเริ่มจากอ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับ และตัวเลขที่เกียรติบัตรตัวนี้ผมจะใช้วิธีการรันไปเลยนะครับ ผมก็จะกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากตัวปุ่มตัวนี้ลงมานะครับ เลขที่ก็จะรันลงมา จากนั้นชื่อวันนี้ผมนะครับ ผมจะขอกำหนดชื่อขึ้นมานะครับ โดยเป็นสมมุติขึ้นมานะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับผมสมมุติชื่อนามสกุลเขาขึ้นมานะครับจากนั้นผมทำการเซฟไฟล์ซะนะครับ อ่าแล้วก็เลือกไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับที่ผมได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเก็บไว้รวมกับโฟลเดอร์ที่เป็นพวกรูปภาพพวกอะไรอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าผมจะสร้างชื่อขึ้นมานะครับเป็นรายชื่อไฟล์ที่ชื่อว่ารายชื่อนะครับจากนั้นผมกลับมาที่ Microsoft Word ครับ ที่เราจะแทรกนะครับแทรกพวกชื่อพวกเลขที่เกียรติบัตรนะครับอันดับแรกครับเราจะแทรกนะครับเลขที่เกียรติบัตรลงไปนะครับผมจะคลิกที่ตรงนี้ครับแล้วผมมาที่การส่งจดหมายนะครับตรงนี้ และจากนั้นผมเลือกผู้รับครับตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกใช้รายชื่อที่มีอยู่เนื่องจากว่าเราพิมพ์ไว้ใน Excel เรียบร้อยนะครับแล้วก็เซฟไว้เรียบร้อยผมก็มาเลือกใช้ตรงนี้แล้วจากนั้นผมเลือกไปที่ Desktop นะครับที่ผมได้เก็บไฟล์ชื่อไว้นะครับก็คือไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับแล้วผมก็เลือกไฟล์ Excel ตัวนี้และเลือกคำว่าเปิดนะครับหรือว่า Open นั่นเองแล้วก็เลือกไปที่ชีตหนึ่งครับเนื่องจากว่านะครับ Excel เราถูกเก็บไว้ที่ตัวชีตหนึ่งตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกไปที่ชีตหนึ่ง ปุ๊บนะครับเลือกไปเสร็จเรียบร้อยครับทีนี้เราจะมาแทรกข้อมูลลงไปครับโดยที่เรามาที่เมนูแทรกเขตข้อมูลประสานตรงนี้นะครับแล้วตัวแรกครับผมใส่เลขที่เกียรติบัตรลงไปนะครับ ตัวคำพวกนี้ครับมันจะยึดตามนะครับแถวบนนะครับแถวบนตรงนี้ของไฟล์ Excel ของพวกเรานะครับตัวนี้นะ แล้วจากนั้นครับตัวชื่อนามสกุลตัวนี้ผมจะขอเปลี่ยนตัวอักษรนะครับให้เป็นสีน้ำเงินหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าชื่อนามสกุลของผู้เข้าร่วมอบรมจะได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วผมก็มาที่การส่งจดหมายเหมือนเดิมนะครับเลือกไปที่คำนำหน้าครับแล้วก็ใส่ชื่อนะครับผมเว้นวรรคสอง สองเคาะนะครับแล้วผมก็จะใส่สกุลเข้าไป อ่าแค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นผมจะลองแสดงตัวอย่างดูนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับแสดงตัวอย่างเลขที่เกียรติบัตรเห็นไหมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับนายอนันต์ยั่งยืนนะครับจากนั้นผมลองพรีวิวดูไปอีกครับกดมาที่ตัวนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับชื่อสกุลเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เลขที่เกียรติบัตรก็เปลี่ยนไปนะครับ ปุ๊บนะครับเป็นคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้านะครับ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับสมมุติว่าคุณบอกว่าโอ้ยตัว ชื่อเนี่ยมันเล็กไปนะครับคุณก็ขยายขึ้นมาให้ใหญ่ได้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราจะพิมพ์เอกสารล่ะนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะมีวิธีการพิมพ์ก็คือมาที่เมนูเสร็จสิ้นและผสานครับ เราจะเลือกมาที่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นครับ เราเลือกคำว่าแก้ไขทีละเอกสารนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ เราจะเลือกมันว่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือรายชื่อที่มีอยู่ห้ารายชื่อตัวนี้มันจะผสานออกมาทั้งหมดเลย และเราจะพิมพ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับปุ๊บนะครับพอกดปุ่มตกลงเสร็จเรียบร้อยครับ คุณสังเกตดูนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ชื่อนามสกุลทุกอย่างออกมาหมดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างเอกสารนะครับ สร้างเกียรติบัตรเพียงแค่ไฟล์เดียวนะครับ แต่สามารถพิมพ์ได้ทีละมากๆนะครับ โดยที่ชื่อนามสกุลไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้ยังคงอยู่นะครับ มันจะออกมาเป็นสองไฟล์นะครับ คุณก็เซฟไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เขาประสานมาให้เรียบร้อย ไฟล์ต้นฉบับของเราอยู่ตรงนี้นะครับ คุณจะกดแสดงตัวอย่างผลลัพธ์เนี่ยออกไปก็ได้นะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเสร็จสิ้นและประสานเนี่ยครับ มันก็ยังยังคงอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ